ต้นพืชผักบริเวณนี้นะครับ ที่ผมทำปุ๋ยและใส่ปุ๋ยอยู่เป็นประจำ ทุกท่านเคยเห็นคลิปของผมมาหลายคลิปแล้วนะครับ ต้นพืชบริเวณนี้จะงามมากและติดดอกอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชแบบง่ายๆ แต่ได้ผลดีดูสิครับ ต้นพืชบริเวณนี้นะครับ จะใช้ปุ๋ยชีวภาพทั้งหมด แต่ได้ผลดีในการบำรุงนะครับ ใบใหญ่ขั้วเหนียว ใบเขียว และติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากชาเขียว ชาเขียวที่เรากินเหลือแล้วแบบนี้นะครับ เราอย่าไปทิ้ง มีประโยชน์ในการบำรุงต้นพืชนะครับ เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสูตรในการบำรุงต้นพืช หรือปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากชาเขียวตามมาดูกันเลยครับ ใช้ชาเขียวที่เรากินเหลือแล้วแบบนี้นะครับ ในการบำรุงต้นพืช เราจะมาใช้ร่วมกับน้ำซาวข้าวครับ น้ำซาวข้าวของที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเราแบบนี้นะครับ สามารถบำรุงต้นพืชให้งามได้นะครับ ในการใช้ชาเขียวร่วมกับน้ำซาวข้าวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากินเหลือแล้วนะครับสำหรับชาเขียว เรานำมาผสมกับน้ำซาวข้าวได้เลยครับ เทลงไปรวมกันเลยครับ ส่วนผสมในการบำรุงต้นพืชจากชาเขียวนะครับ เราจะใช้น้ำซาวข้าวประมาณ 2 ลิตรนะครับ และชาเขียวที่เราเหลือจากการดื่มกินแล้วจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ปริมาณ 1 แก้วหรือ 200 ซีซีนะครับ จะได้ผลดีในการบำรุงต้นพืชนะครับ เมื่อเราได้หัวเชื้อแล้วนะครับ เราจะมาใช้ร่วมกับน้ำเปล่า น้ำเปล่าเราจะใช้ประมาณ 5 ลิตรนะครับ เทหัวเชื้อลงไปผสมกันเลยครับ แล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกที ก่อนจะนำไปบำรุงต้นพืชกันนะครับ เห็นน้ำเขียวๆที่อยู่ในขันนี้ไหมครับ เป็นสูตรปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากชาเขียวและน้ำซาวข้าวนะครับ บำรุงต้นพืชให้งามได้เลยครับ เพียงเราใช้สูตรนี้ลดลาดไปที่ต้นพืชอยู่เป็นประจำนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราจะลดลาดอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชาเขียวนะครับ เราจะเก็บชาเขียวมาได้เมื่อไหร่ เราก็นำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้เลยครับ เมื่อเราใช้อยู่เป็นประจำต้นพืชของเรานะครับ จะเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเลยครับ สูตรนี้ลองทำใช้ดูได้ครับ ได้ผลดีในการบำรุงต้นพืชแน่นอน และยังช่วยเราประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะด้วยครับ เพราะว่าของที่เราเหลือใช้แบบนี้นะครับ ส่วนมากเราจะทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นประโยชน์แล้วนะครับ ต้นพืชของเราจะงามแบบนี้ หลังจากที่เรานำปุ๋ยสูตรนี้นะครับ มาบำรุงอยู่เป็นประจำ และถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นพืชแล้ว ต้นพืชของเราเหี่ยวเฉาแบบนี้นะครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดราดไปได้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอนอีกไม่นานนะครับ ต้นพืชของเราจะเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเช่นกันเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ใช้ได้กับพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ใช้ได้หมดเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรปุ๋ยในการบำรุงต้นพืช จากชาเขียวและน้ำซาวข้าวนะครับ ไม้ประดับถ้าเราใช้สูตรนี้เหมือนกันนะครับ ก็ได้ผลดีในการบำรุงต้นพืช จากชาเขียวลดราดไปเลยครับ ในการบำรุงต้นพืชด้วยชาเขียวนะครับ ถ้าเราลดราดต้นพืชตอนช่วงเช้านะครับ ดอกไม้จะสวยงามแบบนี้เลยครับ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งพืชกระถาง พืชที่ปลูกลงดินได้ผลดีเลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรในการบำรุงต้นพืช จากของเหลือใช้อย่างชาเขียวและน้ำซาวข้าวนะครับ ได้ผลดีแน่นอนในการบำรุงต้นพืช ช่วยประหยัดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนเลยครับ